สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตำรวจส่งสุนัข K9 ค้น ห้า จุดหาเบาะแสน้องต่อหายตัวปริศนาวันที่ สิบหก ตำรวจส่งสุนัข K9 ตรวจสอบค้นหาจุดห้าเบาะแสน้องต่อหายตัวปริศนาวันที่ สิบหก ขณะเดียวกันยังมีการปฏิบัติหน้าที่ค้นหาทางน้ำอีกด้วย และยังไม่พบข้อมูลเพิ่มเติมแต่อย่างใด ความคืบหน้าของการค้นหาน้องต่อ เด็กชายวัย แปด เดือน หายปริศนาเข้าสู่วันที่ สิบหก ล่าสุด ตำรวจกองการกับการการสุนัขตำรวจ กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หรือ บกสปพ นำสุนัขตำรวจ K9 ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบหาความจริงและเก็บหลักฐานจุดที่คิดว่าอาจจะพบเบาะแส โดยเจ้าหน้าที่ค้นหาตามจุดต่างๆ ห้า จุดด้วยกันคือจุดที่หนึ่ง เป็นบ้านร้าง หมู่หก ตำบลหินมูล อำเภอบางเลน เป็นจุดที่ชาวบ้านที่เคยให้การกับตำรวจว่านายหลังชอบมานั่งเล่นและพักผ่อนแถวนี้ จุดที่สอง บริเวณลงนา ริมถนนสายเลียบคลองชลประทาน ห่างประมาณ ห้าร้อย เมตร เป็นจุดที่ป้าบุญล้อมบอกว่านายหลังนำเด็กใส่ตะกร้านั่งรถหน้ามาจักรยานมาแถวนี้ จุดที่สาม อยู่ที่บริเวณดงหญ้าที่นายหลังอ้างว่านำน้องต่อมาทิ้งไว้แต่ไม่พบหลักฐานใดๆ จุดที่สี่ บริเวณบ้านพักห่างกัน หนึ่งร้อย เมตร ซึ่งเป็นบ้านพักใช้ในการอุปการะนายหลัง จุดที่ห้า เป็นบริเวณบ่อปลาที่นายหลังอ้างว่านำเด็กมาทิ้งไว้ เมื่อสุนัขดมกลิ่นไม่พบความผิดปกติใดๆ หลังพบเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว ทีมข่าวได้คุยกับร้อยตำรวจเอกสุรวิทย์ รองผู้กำกับการสารวัตรสุนัขตำรวจระบุว่า การค้นหาในวันที่สองของสุนัขทั้งสองตัวไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ และไม่มีจุดไหนที่สุนัขสงสัยเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตาม การค้นหาในวันนี้ถือว่าค่อนข้างยากลำบาก และเวลาผ่านไปมานานหลายวันอาจจะมีปัจจัยทำให้กลิ่นคลายลดลงได้เช่น ฟ้าฝนอากาศ หรือการเผาหญ้าทำให้สุนัขดมกลิ่นสับสน นอกจากนี้เมื่อช่วงสายทีมงานอู่เรือ ช่างปุ้ย บางเลนได้นำเรือเล็กท้องแบนจำนวนสี่ลำ พร้อมทีมงานและตำรวจล่องเรือจากหน้าวัดศิลามูล ไปถึงเขตติดต่อจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อตรวจสอบตามกอผักตบชวาริมน้ำแม่น้ำท่าจีน แต่ก็ไม่พบข้อมูลอะไรเช่นกัน ขณะที่มีกระแสว่าบิ๊กโจ๊ก หรือพันตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพล รองผบตรเดินทาง ตรวจสอบพื้นที่อำเภอบางหลวงอีกครั้ง ขอบคุณแหล่งข่าวจาก พี ที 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 วี ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม รับฟัง กระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ